พูดบรรยาย นั่น พูดบรรยาย
วันนี้วันที่ 14 ธันวาคม 2563 ขณะนี้เวลา 11:59 นาที นะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวันที่เท่าไหร่ที่เราเข้ามา
วันที่ 8
วันที่ 8 ธันวาคม 2563 นะครับ ตามที่รับร้องเรียนจาก ชาวบ้านนะครับ ว่าได้รับความเดือดร้อนจากรถบรรทุก 10 ล้อที่วิ่งผ่านหมู่บ้านโดยใช้ความเร็วสูงนะครับ และทำเศษดินตกหล่นใส่บนท้องถนน นะครับ แล้วก็ทำให้เศษฝุ่นคุ้งกระจาย นะครับทำให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อน จึงได้ร้องเรียนมายังผู้สื่อข่าวนะครับ ให้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับ ก็ ต่อเนื่องจากวันนั้นนะครับ ทางทีมข่าวได้ ลงพื้นที่สังเกตการเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จึงได้แนะนำกับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับ ให้ ไปทำการขออนุญาต ขุดดินถมดินตามพรบขุดดินถมดิน 2543 ให้ถูกต้องก่อน นะครับ ให้ทำการขออนุญาตให้ถูกต้อง นะครับ แต่ ขณะนี้ ทางกลุ่มผู้ประกอบการได้ทำการฝ่าฝืน หมายความว่าได้ทำการขุดก่อนนะครับ ทำการขุดดินเคลื่อนย้ายดินออกนอกพื้นที่ไปก่อนแล้ว นะครับ ขุดออกไปก่อนแล้วนะครับยังไม่ได้ทำการขออนุญาตแต่ได้อ้างว่า อยู่ในระหว่างการขอ นั่นหมายความว่าอยู่ในระหว่างการขอนั่นหมายถึง ยังไม่อนุญาตนะครับ ยังไม่อนุญาตแต่ผู้ประกอบการก็ได้ทำการ ขุดเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าพูดถึงชั้นความลึกตอนนี้มากกว่า 6 เมตรแล้วนะครับ วันนั้นมาดูนั้น มากกว่า 4 เมตร 5 เมตรนะครับ 4 ถึง 5 เมตรนะครับ แต่ตอนนี้ขณะนี้ จากที่ดูโดยสายตานี้มากกว่า 6 เมตรนะครับ ความลึก
ลักษณะการขุดเหมือนขุดเหมืองเลย
ครับทีนี้ลักษณะการขุดก็คือเป็นการขุด เป็นแนวดิ่งลึกลงไปนะครับ ขุดแนวดิ่งลึกลงไป
ให้รถสามารถวนได้
แล้วก็ทำเป็นลักษณะเป็นทางวนนะครับ ทางขึ้นทางลงนะครับ ทางขึ้นอีกฝั่งหนึ่งทางลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ วันนี้ทางทีมข่าวภาคอีสาน นะครับ นำโดยคุณสุริยาพิมพิลานะครับ ได้ลงพื้นที่ สังเกตการณ์อีกครั้งนะครับ แต่วันนี้ ไม่พบ ผู้ประกอบการนะครับ หรือผู้รับเหมานะครับ ไม่พบนะครับ ผู้ประกอบการวันนั้นนะครับ ที่ทราบชื่อก็คือ เจแพทนะครับเจแพท แต่ว่าข้อมูลจริงนามสกุลจริงมีในบันทึกแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการบันทึกข้อตกลงกันว่าแนะนำให้ทำการขออนุญาตให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วก็ให้ปรับปรุงแก้ไขเกี่ยวกับเรื่องการ วิ่งรถนะครับวิ่งรถ10 ล้อบรรทุกนะครับ เพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเรื่องนี้นะฮะจึง ฝากให้ทางทีมข่าวภาคอีสานเนี่ยลงพื้นที่มาสังเกตการณ์และก็ตรวจสอบ ในกรณีการขุดดินถมดินด้วยนะครับ ว่าได้มีการขออนุญาตก่อนหรือไม่อย่างไรทางเจ้าหน้าที่ เทศบาล นะครับที่ขึ้นกับ
บ้านตาด เทศบาลบ้านตาด
ตำบลบ้านตาดนะครับเทศบาลบ้านตาดเนี่ย เจ้าหน้าที่ได้รับรู้รับทราบหรือไม่อย่างไรนะครับ หากรับทราบแล้ว นะครับ ได้มีการ ว่ากล่าวตักเตือนกันก่อนหรือไม่หรือได้แจ้งให้ผู้ประกอบการมาทำการขออนุญาตหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่าง การเช็คและการตรวจสอบนะครับ หากทราบผลความคืบหน้าอย่างไรแล้วก็จะ
ถังน้ำมัน
รายงานให้ทราบ
ถังน้ำมัน
ต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับออกไปข้างนอกจุดนะครับ ก็พบกับ นอกจุดนะครับ พบกับ ปั๊มน้ำมันนะครับ นี่ถือว่าเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มน้ำมันนะครับ เพราะว่ามีหัวใจ นะครับ มีหัวใจ แล้วก็มีถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้ก็ มากกว่า100 ลิตรนะครับ ตัวนี้มากกว่า100 ลิตร นำมาตั้งอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ตั้งปั๊มน้ำมันนะครับ ตั้งหัวใจ ครับ ก็ต้อง เช็คตรวจสอบกันว่ามีการขออนุญาต ขายน้ำมัน ถูกต้องหรือไม่ มีการตั้งหัวใจเนี่ยได้ทำการขออนุญาตหรือไม่นะครับ
เดี๋ยวเราจะ
เนื่องจากว่าจะมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องพรบพลังงานนะครับ เชื้อเพลิงหรือพลังงานเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องระเบียบการขออนุญาตนะครับ หรือการตั้งปั๊มเนี่ยไม่ใช่ว่านึกอยากจะเอามาตั้งก็ตั้งได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ นึกอยากจะ ซื้อทำการซื้อขายกันหรือเติมกันอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำการขออนุญาตให้ถูกต้องก่อน นะครับ หากเจ้าที่ ที่มีอำนาจรับผิดชอบหรือเกี่ยวข้องเนี่ยมาพบเห็นก็ คาดว่าจะ มีความผิดนะครับ ก็
เดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปเทศบาลตำบลบ้านตาด
หาก
เดี๋ยวเข้าไปพบกับนายกกับปลัด แล้วก็นายช่างสอบถามเรื่องการใบอนุญาตขุดดิน ต่อไป